มางานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ในครั้งนี้นะครับเรามาเจอตัวนี้ครับรถที่ฮิตที่สุดในกระแสตอนนี้ก็คือ Aion UT นะครับผมอยากให้ทุกคนไปดูด้านหลังก่อน หลายๆคนอาจจะสงสัยเยอะว่าด้านหลังของ Aion UT เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังของ Aion UT นะครับความกว้างก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับกับรถราคาที่ไม่ถึง 500,000 แล้วมี space ข้างหลังประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่ทุกคนรู้ Aion UT เนี่ยมันสามารถพับเบาะมาแล้วก็ราบได้เลย นี่คือจุดเด่นมาก ๆ ของ Aion UT ซึ่งรถขนาดนี้แล้วมันพับเบาะได้ขนาดนี้ สมมุติว่าใครที่เป็น first jobber นะครับจบใหม่มาแล้วต้องการจะหารถที่อเนกประสงค์นอนในรถได้ไปเที่ยวได้ตั้งแคมป์ได้ Aion UT ค่อนข้างที่จะเหมาะมาก ๆ นะครับ นี่คือ UT นี่คือ Standard นะ ยังไม่ใช่พรีเมียมนี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองไปดูว่าด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงบ้างเนาะ ด้านหลังก็รู้สึกว่าขาไม่ได้ติดเบาะเลยนะครับ อันนี้ผมคนตัวสูง 168 นะ ขาจะอยู่ประมาณนี้ ให้เราเทียบกับ Eco Car นี่ก็ถือว่ามี space ที่เยอะมาก และที่สำคัญคือ เบาะสวยนะครับ หัวไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคพอสมควรนะ ส่วนทีนี้นะครับเรามาที่ตรงนี้ก่อน ก็พวงมาลัยเนี่ยถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ คอนโซลหน้าตรงนี้มีจอให้ดูด้วยนะครับว่าความเร็วเท่าไหร่หรือว่าอะไรเท่าไหร่ แต่เสียดายที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสเปคจีนนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนอยู่ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ ลองกดอุ้ย สวยงามครับ สวยงาม ก็หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าหน้าจอสวยงามอยู่ แล้วก็การออกแบบ UX UI เนี่ยพอสมควรสวยงามด้วย แล้วก็เราดูขนาดจอนะ ขนาดจอเนี่ยให้มาใหญ่พอสมควรเหมือนกันกับรถที่ราคาไม่ถึง 500,000 บาทขนาดนี้ ส่วนช่องใส่ของตรงนี้นี่ก็จะมีช่องใส่แก้ว 2 ช่องนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น wireless เนาะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ นี่ก็เป็นช่องใส่ของนะครับ ถือว่าสวยงามเลย ส่วนรุ่นนี้นะครับเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ก้านของรถนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากรถรุ่นอื่นหน่อย ที่สำคัญก็คือว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือว่ามันมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่ถึง 500,000 บาท ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่พอสมควรครับ